เดี๋ยวปามึงแบ่งสายไฟไปแต่ละคนก่อนดิ
เอ้ยไม่ต้องแบ่งมันโดนเท่ากันอยู่รถเดียวกันเดียวกันน่ะ เฮ้ยนี่ได้
ต่อหน้าเลย
เอาแม่งนี่เลยไอสัตว์ไอ้ปาล์มไปดิ
เดี๋ยว ไอ้เอ๋
ใช่เหรอ
ผบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้า
อะไรวะ
<laughs>
อะไรวะเนี่ยไอ้มา
อะไรวะ
เฮ้ยมาวะ
เอ้ย เอ้ย ได้แล้วได้แล้วตำรวจหนีตำรวจครับผม
อุ้ยโดนปะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวปามึงแบ่งสายไฟไปแต่ละคนก่อนดิ
เอ้ยไม่ต้องแบ่งมันโดนเท่ากันอยู่รถเดียวกันเดียวกันน่ะ
อ่าโอเคเอา
หกอันแล้วนะนี่ประกันมือหลายหมื่นเลยนะ
โอ้ยกลัวอะไรล่ะ ระดับเสียปาล์ม
โอ้ยเหี้ยเสียเวลาฟาร์มไม่ใช่
ตึกปูนตึกปูนไปตึกปูนนี่มีปะหลายหมื่นเดี๋ยวกูจ่ายให้ก็ได้เฮีย
เย็ด
เดเดอ
ตังตำรวจกูไม่ยังไม่ได้ไปทำอะไรอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอเปล่า
อ่ะ
ดีเลย์หนึ่งกอง
ดีเลย
สองอ่ะไปเรียบร้อยไอ้สัตว์
ดีเลย์สามกองเลย ย้าย
อ่านี่กำลังไล่กันอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้ซันจินี่หว่า
สายไฟก็ได้อะไรก็ได้
โอ้โห
ไปแล้ว
นั่นไง
เฮ้ยนี่ได้
ต่อหน้าเลย
เอาแม่งนี่เลยไอสัตว์ไอ้ปาล์มไปดิ
เดี๋ยว
อันไหนวะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
นี่ไง ข้างหน้านี่ไง
ตู้แรกตู้แรกตู้สูง
เอาตังค์ไปให้โมจินะ
<laughs> เดี๋ยว อืม
อย่าเลย
อ่ะบอกใครอ่ะ
บอกไอ้ปาล์มเถอะ
ให้มินอาไง
อืม
ตังโมจิตังตังให้โมจินี่
มามา
ตามมันเอาแล้ว
มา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 
รู้เยอะนะ
ไอ้เหี้ยผบไอ้สัตว์
เอ๊ะเอ๋
ใช่เหรอ
ผบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้า
อะไรวะ
<laughs>
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้
อะไรวะ ช่วยไม่ขึ้นละ
แยกย้ายไอ้เหี้ยนอนไอ้สัตว์
นอนเถอะไอ้เหี้ยไฟไฟไฟไอ้เหี้ย
สามมาสามคนทำช่วยไม่ขึ้นเชื่อกูยัง
ดีกูกับไอ้เหี้ยออสอะหารไปให้มึงไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs>
ใช้คำว่าหารเลย้
โอ ยมันจะยังจะหักมาหากูอีก
เฮ้ย เดี๋ยวให้ปาล์มเบิกรถแล้วไปของมันต่อ
นี่อีกสักตู้ดิ
เอาอีกเหรอ
เอออีกสักตู้ดิ
ไอ้เหี้ยเอาว่ะ มีมีไหนเอาหมด
ตีห้าตีห้า
แม่ง
ได้ยินผิดเมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าจะตีหน้า
ถ้าถ้าตู้นี้ไม่มากูจะไปออกตรงเซไอ admin center แล้วจบคืนนี้
อืม
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามา
เฮ้ย
มามา
เฮ้ยมาวะ
เอ้ย เอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
ขอให้มันโดนจับ
ได้แล้วได้แล้ว
มึงมึงพูดดิแอฟเฟมมึงพูดดิ
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
โอ้ถ้าโดนนี่อ่วมเลยนะ
เดี๋ยวดูตำรวจโชว์อ้าวสองคัน
<laughs> เอาหน่อยวะคืนนี้เอาหน่อยเอาหน่อย
ไอสัตว์สิบอันน่ะ
นับแล้ว
สิบอันเท่าไหร่วะไอออส
สิบอันอันอันละ
เอ้ย
อันละห้านาทีอ่ะ
มาว่ะมาว่ะตำรวจหนีตำรวจครับผม
อุ้ยโดนปะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย เอาแล้วทีมทำชั่วไม่ขึ้นเอาไงล่ะครับทีนี้
เจอปีมึงเจอปีมึงวู้
เอ้ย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 ยังไงยังไงยังไง
เจอปีมึงนี่วู
ยัง้ไงยังไงยังไง บับ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยขึ้นหลังคาอย่างเดียว
มาดิ
โดนนะเว้ยโดนนะเว้ย โดนนะเว้ย
อันเนี้ย
เย้ มาเอ้ยถอยไปแล้วหนึ่ง ออกได้ปะวะออกซ้ายอย่างเดียวอะจะลงหลุมก็ได้
เอ้ยอย่า
ตรงนี้มันติดตรงนี้มันติด ได้ปะวะ
อย่า
ได้ปะวะ
ไม่รอดหรอก
ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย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 นี่ขนาดล้อแตกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาวะเอาวะตามอยู่ออสตามอยู่ตามสองคัน
เช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อยปาล์มเช็คให้หน่อยไกลอยู่ปะ
สองคันอยู่ตามอยู่ตามอยู่
กูดูอยู่กูดูอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไกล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 ละ
แต่ไกลอยู่ไกลไกลไกล
เริ่มมาละเริ่มมาละเริ่มแล้วเข้าระยะกลางละ
ไอสัตว์ไม่ได้ระยะไม่ได้ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยมาละใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้จังหวะละ ซ้ายสอง
ใกล้ตายละ
มาละมาละโดดมาละมาโดดมาละ
ใกล้แล้ว
อ่า สามช่วงรถสามช่วงรถสามเมตร
โอเคสอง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 ได้อยู่ไป
สามเมตร สามเมตรสองเมตรสองเมตรสองเมตร เมตรเดียวเมตรเดียว
เอื้อแอะ
ยางล้อแตกยางล้อแตก
อ้า
สองคันสองคันชนกันอยู่ชนกันอยู่ชนกันอยู่เอาแล้วเอาแล้วตามมาอยู่ตามมาอยู่สองเมตรหนึ่งเมตร มาแล้ว
อุ้ยโดน
เรียบร้อยสองล้อ
เรียบร้อ ย
งานหยาบแล้ว
งานหยาบแล้วเพื่อน อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมา
แม่งประเด็นคือหลังหมดไอ้เหี้ย
เอาครัวไม่ขึ้นอีกแล้ว มอบเถอะมอบเถอะ
ไม่มอบมอบนะนี่อะไร
อ่าไม่มอบมอบจนสุดท้ายเลยเพื่อนสี่ล้อเลย
ไปต้องสี่ล้อดิอ่ะ
ไอ้เหี้ยล้อหลังมึงไม่เหลือแล้วนะ สองล้อสองล้อ
บทบท
สองเมตรหนึ่งเมตร
บท
บิดบี้บี้
เอ้ยอย่านี่
ตามแล้วตามแล้วรอได้เลยรอดอยู่รอดได้รอดอยู่ได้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 
ภาพไม่น่ารอด
แล้วลากน้ำอีกแล้วลากน้ำอีกแล้ว ชอบเล่นไอ้เหี้ยแล้วแรงและแรงดีดไม่พอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อย่าเอ้ย
เหี้ยเรียบร้อยสามยางเรียบร้อย สี่ยางเรียบร้อยโดนบัมแน่
แล้วโดนอวบเลยอ่ะ
โดนบัมแน่เรียบร้อยบัมแล้วบัมแล้ว
โอ้ย ยังไม่หมดไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยหมดแล้ว
หมดแล้วหมด
หมด
ไอ้สัตว์
แล้วหมดแล้ว
แล้วไอ้เหี้ยบัมแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยออสมันลนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยออสลนไอ้สัส
กูไม่ได้โลนไอ้สัตว์
เอ้ยไอ้เหี้ยออสลน
โอนลน
อ่าเรียบร้อย
มันลนจริง
เออมันโลกแล้วเนี่ยมันโลกมันขับมันเป๋แล้วเนี่ยเนี่ย
มันโลกดูดูยังไงก็รู้ดูออก
เหี้ยมันเป๋แล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่า
เรียบร้อยหมอบไปออสไอสัตว์
ไอ้ออส
อย่า พร้อมไหมพร้อมวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง
เอ้ยสัตว์เอ้ย ปล่อยกู ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
สมน้ำหน้า
ไปแล้ วไปแล้ว ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไปแล้ว อ้า
อุ้มไม่ได้พี่อุ้มไม่ได้พี่
อ้า
ผมรู้ร่วมคิดนะครับผมประกันเวลาไหมครับคุณผู้หญิง
เอา
ประกันหมดเลย
กันครับ
จะเชื่อกูขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียแม่งแม่งเรียกแอดมินมาเลย ตอนแรกไอ้คนนี้จะปล่อยละไอ้ตำรวจอีกคนละ เฮียสมายแม่งเอาเอาเต็มว่ะ
ครับ
พี่หมอเอ็นออน
เดอร์
ไอ้ออสถ่ายรูป
ถ่ายรูปดิไอ้เหี้ยกูถ่ายรูปมึงไปยืนอยู่ข้างไอ้เฟรมกูอยู่ข้างหน้ามึงนั่งทำเหี้ยอะไรสัตว์ลุกขึ้นดิ อ่ะ
มันเป็นแอค
ไม่ถูกจังวะ เฮียกูนึกว่าแบบจะโดนแบบว่า สี่ห้าหมื่นเงี้ย
โหไม่ถึงหรอก
เอามีคนมาเยี่ยมพี่หมอ
ใครวะ
นู่นแหละรถส้มๆมันนู่นแหละ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยซันจิป่ะน่ะ
เออ ได้
อ้าวพี่หมอ
ว่าไง
ผมก็ว่าอยู่ในทวิตใครนะ
อืมไม่เป็นไรพี่พี่ช่วงนี้เครียดช่วงนี้แบบอาอารมณ์แปรปรวนนิดนึงก็เลยหาอะไรคลายเครียดนิดนึง
แหม อ๋อใครเฮียเป็นไงล่ะ
เออ สนุกดีสนุกดี
ฮ่องกง เอ่อฮ่องกงเป็นไงบ้างพี่
มันมัน มันโลกมันโลก
เออ
ตอนนี้